โอมาเถิดนะ กะไรขอมา โอมาเถิดนะ กะไรขอมา เพลงอีแซวแววว่า กังวานหวานใจ อีแซวแววว่า กังวานหวานใจ โอมาเถิดนะ กะไรแก่มา โอมาเถิดนะ กะไรแก่มาศิลปะล้ำค่ารวมรักษาสืบไป ศิลปะล้ำค่ารวมรักษาสืบไป โอมาเถิดนะ ทุกท่านเชิญมา โอมาเถิดนะ ทุกท่านเชิญมา เพลงอีแซวประกวดมา เชื่อยแก้วจับใจ อีแซวประกวดมา เชื่อยแก้วจับใจ เอ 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 สวัสดีทุกท่านที่มากันในวันนี้ ว่า แล้ววันนี้ หนูลุงสุพรรณบุรี ขอเสียงแรงใจ เออ ขอบคุณค่ะ ใจ ว่าหนูลุงสุพรรณบุรี ขอเสียงแรงใจ วันนี้เด็กบ้านกวด ยกวงขับขานขอไหว้กราบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ งานสัมพันธ์ชุมชน ส่งเสริมสร้างสรรค์พ่อเมืองสุพรรณสนับสนุนภูมิใจ ที่ฉันว่าภูมิใจฉัน ก็ภูมิใจด้วยว่า ภูมิใจด้วยแค่ที่น้ำใจรวยนี่แหละโครงการภูมิใจ เออ แล้วภูมิใจ ว่า แล้วพอสอนขอบคุณแทนเกษตรกรส่งเสริมสดใส เออ แล้วสดใส ขอบคุณแทนเกษตรกรส่งเสริมสดใส มาเยือนถิ่นหนองขุม กลุ่มข้าวปลอดสารมาร่วมสร้างตำนานสร้างกุศลยิ่งใหญ่ ผ้าป่าข้าวสารไม่ใช่ข้าวสารเฉยๆแม่ดีจริงเลยข้าวอินทรีย์จะบอกให้ สมทบสร้างทุน เกื้อหนุนศาสนา ว่า ศาสนา
วิทยาลัยสงฆ์พัฒนา ก้าวหน้าก้าวไกล
เออ แล้ว ท่านบวร เออ ดำนาสานสัมพันธ์บวรมันยึดเหนี่ยวว่า แล้วยึดเหนี่ยวช่วงเวลาประเดี๋ยวข้าวก็เกี่ยวขึ้นได้ว่า แล้วขึ้นได้ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมในวันนี้ทั้งส้มตำรสดีลีลาเลิศกว่าที่ไหนเปิดตลาดชุมชนให้ได้ยนต์คับคั่งผลผลิตสุดล้ำของคนหนองสาลาย อิ่มเอมแก่ใจ สละมิตรไมตรีว่า แล้วไมตรี สุพรรณบุรีมีดี ผู้ว่าภูมิใจ เออ แล้วภูมิใจ จ๋า
ใช่จ้ะก็อย่างที่ฉันบอกเลยจ้ะก็งานนี้มีชื่อว่าดำนาสานสัมพันธ์บ้านหนองขุมเราอยู่บ้านกวดแค่นี้จะไม่มาได้ไงจ๊ะ
ใช่จ้ะ ใช่จ้าใช่จ้าขนาดท่านรองผู้ว่าท่านอยู่ไกลก็เราท่านยังมาเลย นี่น้องลงไปก่อนเดี๋ยวบทเนี้ยพี่พูดเอง ท่านรองผู้ว่าคะ ฉันก็อยากจะไหว้สวยๆมาแบบคนอื่นเข้าบ้างขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ท่านรองผู้ว่า ท่านดอนสมิตะเกษตรติน และผู้ชมทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
พี่นั่นแหละต้องหลบไปฉันนี่มีเรื่องจะมาบอกผู้ว่าเอ๊ะแต่วันนี้ผู้ว่าไม่มามาแต่รองผู้ว่าเออท่านรองผู้ว่าคะหนูฝากบอกผู้ว่าด้วยนะคะหนูชื่อเด็กหญิงกรวรรณนามสกุลสวยประทีปค่ะ
โอ๊ยพอพอพออย่าทะเลาะกันเขาก็ภูมิใจในนามสกุลของเขาแหละ เอ๊ะแต่ฉันว่าวันเนี้ยมันแปลกๆนะพวกแกว่าไหม ฉันว่าเราไม่ได้มากันแค่นี้นะ เราขึ้นรถกันมากี่คน
หกคนจ้า
งั้นเรามาลองนับกันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาใครให้ไป
สอง
กาฟ้าดำดง อยู่ในป่า กาฟ้าดำดง อยู่ในป่าจะตามหาเนื้อคู่ไอ้เยอะไอ้เยอะเออเออ เออเออแสนกุ้มใจ จะออกตามหา เออ ข้าต้องการจะออกตามหา เออ ข้าต้องการเนื้อคู่นะ
นี่เรามาร้องเพลงพื้นบ้านนะ แกมาร้องลิเกได้ไงเนี่ย
เอ้าก็ดูฉันแต่งตัวมาขนาดนี้ฉันก็เคิมนะสิ เอ้าก็แต่งตัวให้เขาเพลงเข้าชื่อดำดงแต่เราว่าดำแดดแฮ่ อะที่ฉันมาช้าก็เพราะว่าไปท้องก่อนไม่มาพวกเธอร้องกันแล้วล่อ
โอ้ยพี่พวกฉันร้องกันจนจะกลับบ้านแล้วแล้วพี่ไปท่องกลอนอะไรมาจ๊ะ
เพลงเกี่ยวข้าวสุพรรณบุรีจ้า
อ๋ออ๋ออ๋อครูเคยสอนฉันร้องฉันด้วยจ้ะ
อ่ะงั้นก็ดีเลยงั้นฉันจะได้มีคนช่วยร้อง ฉันจะร้องแล้วนะส่วนพวกเธอสามคนช่วยเป็นลูกครูให้ฉันด้วย
ได้จ้า
ได้จ้ะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเออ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แกมัวแต่ไปซ้อมดำดงดำแดดอะไรมาใช่ไหม ก็เลยร้องไม่ได้เนี่ย มาร้องอย่างนี้ แล้วแกก็ตั้งใจฟังด้วยนะ เออเงอเงอเออเง อชาเอิงเอยชาเอิงเอย
อ๋อ ฉันจำได้แล้ว หนูว่าอยู่แล้วมาเลย เออเงอเออเออชาเออเงอชาเออเงย
เฮ เอาเฮเฮ
ทุกวันนี้สุพรรณบ้านหนู คุณย่าคุณปู่ท่านดูขยัน
เฮ เอาเฮเฮ
ครอบครัวฉันเป็นชาวนาลงแขกกันมาแต่โบราณ
เฮ เอาเฮเฮ
จำได้นะใครต้องไปช่วยเกี่ยวอีกหน่อยเดียวเดียวเขามาช่วยฉัน
เฮ เอาเฮเฮ
ได้มีการจ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหาร
เฮ เอาเฮเฮ
ซูชิต้มยำแกงไก่แกงหมูน้ำพริกปลาทูแตงกวาแตงลาน
เฮ เอาเฮเฮ
น้ำเปล่าน้ำเย็นเป็นธรรมชาติที่ต้องไม่ขาดก็คือของหวาน
เฮ เอาเฮเฮ
สืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยห้องเอ่ยลงแขกเอ่ยสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ย ลงแขกเอ่ยสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ย
เอิงเอิงเอยชาเอิงเอยชาเอิงเอยเฮ เอาเฮเฮความควรกับเวลาเข็มนาฬิกาประมาณการเฮ เอาเฮเฮให้มีแต่ความสุขขอให้หมดทุกข์สนุกสนานเฮ เอาเฮเฮมีเวลาอย่าเพิ่งรีบกลับกิจกรรมไม่รับเอาการงานเฮ เอาเฮเฮโครงการดีๆยังมีต่อเนื่องโครงการดีๆยังมีต่อเนื่องรุ่งเรืองรุ่งเฟืองในทุกท่านเอ่ย
โอ้เอ้ยทุกท่านเอ่ยโครงการดีๆยังมีต่อเนื่องโครงการดีๆยังมีต่อเนื่องรุ่งเรืองรุ่งเฟืองในทุกท่านเอ่ยโอ้เอ้ยทุกท่านเอ่ยว่าต่อเนื่องว่าต่อเนื่องรุ่งเรืองรุ่งเฟืองในทุกท่านเอ่ย
สำหรับการแสดงเพลงพื้นบ้านของนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านกวดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ แต่หากยังมีความดีหลงเหลืออยู่บ้างก็ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อ่า ค่าแต่งตัวเล็กๆน้อยๆจากท่านนายกนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่ายนะครับ ซึ่ง แจกต้องแจกนายกต้องแจกต้องแจก ครับโอ้โหน่ารักมากเหมือนตักบาตรพระประจำวันเลย นายกนายกทางนู้นด้วยครับทางนู้นด้วยครับอ่า เดี๋ยวเราดูว่าสามท่านนั้นแล้วจะมีรางวัลข้างเคียงถึงพิธีกรไหมนะครับ อ่าอันนี้รวมเลยโหกราบขอบพระคุณเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องๆนิดหนึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะสักครู่นะเอาเป็นว่า คุณครูผู้ฝึกสอนเราต้องทราบชื่อคุณครูใครจะเป็นคนตอบได้ลูกอ่า
มาไหมคะ
ดำแดดดำแดดตอบได้ไหม
ดำดง
อ๋อเหรออ๋อเขาบอกเองเขาเป็นดำแดดนะครับ
อ๋อ โอเคเป็นคู่แข่ง
อ่า
อาจารย์คะเชิญตรงนี้เลยค่ะ
อ่าทางนี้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 นี่
อ่า เข้ามาค่ะลูก
ชื่ออะไรคะ
บิวครับ
ไม่ไม่คุณครูอ่ะชื่ออะไร ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะน้องบิวแล้วก็คนต่อไป
ชื่อวันค่ะ
น้องวาน
ชื่อปาล์มค่ะ
ปา
ชื่อหนูค่ะ ชื่อนูนค่ะ
โอ้ยพวกเดียวกันเนาะอันนี้พวกเดียวกันเนาะ
แหม
ก็เป็นความน่ารักมากนะครับแล้วก็เป็นการที่เขาเรียกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่สืบสาน
อืม
ศิลปะวัฒนธรรมประจำจังหวัดสุพรรณบุรีคุณครูผู้ฝึกสอนชื่ออะไรคะ
ครูวัชราพรสุขสมวงศ์ครับ
ปรบมือให้กับคุณครูและน้องๆครับแล้วมีอีกไหมคุณครูอีกไหมหรือคนเดียวเลยแล้วก็เพื่อนๆสามคนที่อ่านี่นะ ตีฉิ่งแล้วก็ตีกลองอาจจะแล้วก็กับชื่ออะไรบ้างลูก
ชื่อ มิวสิก พี่ตูนแล้วก็ พี่มาปางครับ
อ๋อนะครับทั้งสามท่านน้องๆเก่งมากนะครับซึ่งถือว่า ไหวไหมลูก ไหวนะ มาบนเวทีด้วยบนเวทีด้วยมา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 เออเรามาโชว์นี่เราที่ไหนเนี่ยเราต้องมาออกกล้องด้วย อย่างน้อยๆเนี่ย
อ่าถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
อ่าได้ถ่ายรูปนี่
เชิญจ้ะ
นี่นี่นี่อ่าออกขยับไปนิดนึงไหมลูกขยับไปนิดนึงอ่าขยับไปนิดนึงอ่าขยับไปนิดนึงเดี๋ยวเอาขยับ
นะ
คุณครูมาไหมลูกคุณครูคุณครูถ่ายภาพให้หน่อยอ่ากลุ่ม
จัดท่าค่ะ ครูเชิญค่ะ
ภูมิใจถ่ายรูปด้วย อ่าอ่าเชิญเชิญลูก
ไม่มาปาอ่าห้องห้องไปอยู่ตรงนู้นก็ได้ค่ะ
อ๋อมาปราง อ่า
หนูอยู่ตรงนี้อ่า
กล้องนี้
ตรงนี้นะคะลูก
เวลาพูดแป๊บซี่นะแป๊บซี่นะแป๊บซี่จะยิ้มจะยิ้ม
ขออนุญาตเชิญค่ะอาจารย์คะเชิญค่ะ
อาจารย์อาเชิญเชิญอาจารย์ด้วย
แล้วผู้อำนวยการมาด้วยเหรอคะโอ้เชิญเลยค่ะ
เอาท่านอ๋อท่านมาด้วยเหรอ
ท่านมาแล้วเชิญค่ะเชิญค่ะด้านด้วยค่ะมีบันไดค่ะ
โอ้กราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ตรงกลางได้เลยครับ